ถ้ามันสูงไหมขามปาก มันดีไปหาแบบไปเลยไหมน่ะจะเข้าใจปะ มันก็ลุยไม่เดี๋ยวกันไปเลยแล้วไปหาแบบไปเลย ที่มันตัวไปหาแบบเลย
คันนี้ ดี-Max Cab All New สีดำนะคะ ติดตั้งหลังคา Carryboy รุ่น ซี ห้า ทีมช่างก็ยกหลังคาขึ้นรถนะคะ ตอนนี้ คันสีดำนี้ แล้วคันนี้ก็จะเป็น Revo สี่ประตูสีบรอนซ์ ติดตั้งหลังคา Carryboy รุ่น ซี ห้า เช่นกันค่ะ จอดคู่กันนะคะตอนนี้ ที่เห็นอยู่ก็คือร้านพวงเจริญการช่างนะคะ หากลูกค้าสนใจก็ฝากร้านด้วยนะคะ หลังคาแครี่บอย หลังคารถกระบะ ส่งงานสวยๆเลยค่ะ ส่งงานสวยๆเลย นี่นะคะ พามาชมด้านหน้า ค่ะ ด้านหน้า เป็นรถ รีโวสี่ประตูสีบรอนซ์ แล้วก็รถ ดี-Max Cab สีดำนะคะ ร้านพวงเจริญการช่างค่ะ ฝากร้านไว้ด้วยนะคะ งานสวยคุณภาพดีค่ะ
เรียบร้อยเลยก็รู้แต่ว่า ต้องรู้ว่าเป็นไงบอก เที่ยวที่เกิดขึ้น ใช้เบรกดีแล้วป่ะเนี่ย
โอเคค่ะ ฝากร้านด้วยนะคะ อันนี้คือบรรยากาศการทำงานค่ะ ของทีมงานของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ลูกค้าร้านพวงเจริญการช่าง แล้วก็ลูกค้าที่เข้ามารับชมค่ะ